ทุกคนวันนี้วันพฤหัสจ้ะพี่น้อง วันพฤหัสแต่คุณสมบัติพาเขาเก็บเห็ดอีกคือเก่าค่ะ เห็ดบ้านสวนเฮาเบิ่งอีน้องเหมียวมานำอีกคือเก่า ไปไสไปนำพี่น้อง เข้าป่าเห็ดกับเขานำ ไปเบิ่งปลากับไปนำ มาเบิ่งเห็ดดอกที่เฮาว่าบ่เอามื้อวานนี่พี่น้อง สวยไหมคะ ยังได้เก็บทุกวันเด้อเห็ดบ้านสวนเฮาพี่น้องเห็นบ่ ดอกงามๆเลยค่ะ อันนี้คือเพิ่นยังออกให้เฮาได้เก็บทุกมื้อทุกมื้ออยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งเด้อมื้อนี้เฮาสิได้จักดอก ไปหานำกันต่อค่ะทุกคน ดอกสวยไหมพี่น้อง อันนี้คือเห็ดไข่เด้อพี่น้อง เพิ่นสิออกไปเรื่อยๆ หลายคนว่าเอาเห็ดเจ้ายังออกอยู่ติ ออกค่ะพี่น้อง ยังออก คุณสมบัติบอกเลยว่าเห็ดบ้านสวนเฮานี่ออกไปเรื่อยๆนะคะ เห็ดธรรมชาติเด้อพี่น้อง ดอกนี่พี่น้อง ดอกนี่มื้อวานนี่ยังน้อยอยู่ ที่เฮาเอาดอกใหญ่ๆไปนะคะ มื้อวานนี่เนาะ ที่เฮาดอกใหญ่ๆไป แปลว่ามีกิ้งกือมากินไปแล้วอีกนี่ เพราะว่าอันนี้คือขาใหม่พี่น้อง กิ้งกือมากินแล้ว อีน้องเหมียวอย่ามาจับ อย่ามาเล่น ตรงนี้มันจะเหยียบเห็ดเราลูกเอ้ย นี่ตัวนี้เรายังไม่เก็บนะคะ ทุกคน มันยังน้อยอยู่ เก็บไปก่อน มื้อวานนี่น้อยกว่านี้ มื้อนี้ส่ำนี้ บ่ทันได้เอาพี่น้อง น้องเหมียวอย่าเล่นลูก มันจะได้เหยียบมัน ปกไปก่อนพี่น้อง ไปน้องเหมียวไป เราไปที่อื่นไปดูปะ มาเบิ่งอีกดอกนี่พี่น้องว่าคุณสมบัติสิเก็บอีกบ่ มาเบิ่งค่ะ เห็นอีกดอกหนึ่งนะพี่น้องนะ อยู่นี่เนาะ นี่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  ดอกนี้ ดอกนี้คุณสมบัติก็ว่าสิเก็บไปก่อน เพราะมื้ออื่นนี่เชื่อว่าดอกมันสิใหญ่เด้พี่น้อง มาเบิ่งนำกันมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เก็บไปก่อน อย่าฟ้าวเก็บเนาะ เก็บไว้ เก็บไว้บ่เก็บเนาะพี่น้อง จ่งไว้ซะก่อน อย่าฟ้าวเก็บ มื้ออื่นจั่งมาเบิ่งดอกมันสิใหญ่ส่ำใด ดอกนี้ก็สิเก็บไว้อีกพี่น้อง อ้าว มื้อนี้มีแต่เห็ดดอกที่จ่งไว้เด้อ ดอกนี้มื้ออื่นนี่ก็จะสวยงามแม่นี่ จ่งไว้พี่น้อง จ่งไว้มื้ออื่นจั่งเก็บ เห็ดเฮาคอนโทรลได้ว่าเฮาสิเก็บดอกส่ำใด ดอกส่ำนี้จ่งไว้ก่อนค่ะ นี่มันเห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดดิน เห็นบ่ ติดทางเด้พี่น้อง ลองเก็บเห็ดดินไปนำว่าสิได้จักดอกมื้อนี้ เอ้า มื้อนี้สิมีแต่ดอกเห็ดที่เก็บไว้เด้พี่น้อง บ่อันจ่งไว้เด้ เบิ่งแหน่ ดอกนี้ก็สิจ่งไว้อีกแล้ว อ้าว หลายดอกแล้วเด้พี่น้อง จ่ง อีน้องเหมียว จ่งไว้อย่าไปใกล้เด้อลูกเด้อ จ่งไว้ก่อน มื้ออื่นจั่งเอาเนาะ เฮาจ่งไว้ เฮาเก็บไว้หลายดอกแล้วเฮาบ่เก็บ มาดอกนี้เก็บพี่น้อง ดอกนี้เก็บเนาะ หลายดอกก็เด้ที่มันเป็นดอกตูมนี่เฮาบ่เก็บ ดอกนี้บานแล้วพี่น้อง สวยงามเหมือนเดิมเลยจ้า เบิ่งแหน่พี่น้อง ดอกงามบ่ งามเนาะค่ะทุกคนนะ เก็บค่ะเก็บ เก็บบ่ได้ดอกนี้ จ่งไว้ก่อนพี่น้อง ยังน้อยอยู่ จะฟ้าวไปต้องเพิ่นเนาะ เก็บไว้มื้ออื่นจะมาเบิ่งใหม่จ้า มาเบิ่งดอกนี้ต้องเก็บ เบิ่งอีน้องเหมียวแหน่ นอนเฝ้าเฮา ย่างนำก้นเฮาต้อยๆ เห็นเฮาเก็บเห็ดอยู่นี่เพิ่นก็นอนเฝ้า มาเบิ่งดอกนี้พี่น้อง เป็นจั่งใดดอกนี้เก็บบ่ ต้องเก็บ ดอกนี้ต้องเก็บ บานแล้ว ดอกนี่กะจ่งบ่ได้ ต้องเก็บพี่น้อง ต้องเก็บ เบิ่งแหน่ ดอกสวยบ่ หม่องนี่เห็นบ่ คุณสมบัติเคยว่าเอาไว้ปลูก เห็นบ่พี่น้อง เชื้อเพิ่นน่ะ เฮ็ดให้เห็ดเฮาออกอยู่บ่เซาเด้ นี่จำได้บ่ คันผู้ใดเบิ่งคลิปคุณสมบัติจะจำได้เลยว่า อันนี้คือดอกที่เพิ่นต้องปลูก แล้วก็จะมีดอกหนุ่มอยู่นี่ แล้วก็จะมีดอกบานอยู่นี่ มาอีกแล้ว ออกมาอีกแล้ว สวยบ่คะทุกคน สวยเหมือนเดิมจ้า ป๊าด พี่น้องบ่ได้ห่างกันเด้ ดอกนั่นบานแม่นบ่ที่ว่าจุ่มเห็ด มาหม่องนี่สามดอกพี่น้อง จับได้บ่ล่ะฮึ มันสิพอได้บ่ล่ะฮึ สิบ่เปื่อยล่ะบ่พี่น้อง คุณสมบัติบ่ได้ย่างยามมื้อแลง ย่างแต่ยามมื้อเช้า อ้าว พอได้อยู่ค่ะ พอได้อยู่ เก็บได้อยู่พี่น้อง เก็บได้อยู่ บ่ได้ปลูกต่อดอกเนาะ นี่ คันมันเพิ่นจับขึ้นมาแล้วเพิ่นร่วงนี่ เฮาก็สิปลูกต่อ แต่อันนี้พอได้พี่น้อง พอได้ เก็บได้เลยจ้า เก็บได้นะ จุ่มนี้สามดอกพี่น้อง สามดอก มาเบิ่งดอกที่เฮาว่าต้นสาดใหญ่ ดอกเห็ดตูม มื้อวานนี้ มื้อนี้ มาเบิ่งเลยค่ะ ดอกมันส่ำใด มาเบิ่ง ดอกใหญ่บ่พี่น้อง ดอกสวยงามแล้วก็ใหญ่ด้วย นี่แหละคันเฮาจ่งไว้ เฮาคอนโทรลได้ว่าเฮาสิเก็บส่ำใด มื้อนี้สองดอกนี่พอป่น หรือดอกเดียวนี่ก็พอตำแจ่วพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งดอกนี่กันใหญ่นี่ ต้นสาดใหญ่คือกัน มันคนละสนพี่น้อง เบิ่งเด้อ สนนี่ดอกใหญ่ สนนี่ก็ดอกใหญ่ คือคุณสมบัติบอกแล้วว่าคันต้นสาดใหญ่หม่องนี่เพิ่นออกนี่ดอกจะใหญ่ ใหญ่คักบ่ บาดที่นี่มาเบิ่งเลยพี่น้อง ใหญ่คักเลย ป๊าด เต็มหน้ากล้องคุณสมบัติเลย ใหญ่คักค่ะ พี่น้องว่าเมื่อกี้นี่ดอกใหญ่สองดอกอยู่ต้นสาด ดอกนี่เด้พอเก็บบ่พี่น้อง พอเก็บคือเก่าเนาะ สองดอกพี่น้อง อ้าว เห็ดเฮาออกพี่น้อง สองดอก หลายทางเด้อ ดอกเมื่อกี้เฮาอยู่หั่นเฮาเอาเนาะ มาเบิ่งดอกนี่ก็ใหญ่คือกันพี่น้อง เห็ดออกหลายทางอีกแล้ว เอา มาเบิ่งดอกนี่ คุณสมบัติสิจ่งไว้ คุณสมบัติสิจ่งไว้ บ่เก็บเด้อ ดอกนี้พี่น้อง บ่เก็บ มื้ออื่นเช้าก็สิใหญ่ เอ้า อันนี้มันเห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดสำบะปีพี่น้อง คุณสมบัติบ่เก็บ ปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ตัวนี้ผัดแตะหล่นก่อนพี่น้อง เห็ดคือกันกับดอกเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ เห็ดสำบะปีออกพี่น้อง ฝนดีมาบ่ได้เห็ดออกไปทั่ว ดอกนี้พอเอาบ่ล่ะพี่น้อง จับเบิ่งก่อนเนาะ คันมันเพิ่น เอ้า พอได้อยู่ซั่นนะ ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าถืกกินไปแล้วก็หลาย ได้อยู่พี่น้อง เพิ่นบ่ร่วงนะ ได้อยู่ ได้อยู่ เก็บค่ะ มาจอบฟังพี้พี่น้อง ฟังสา เห็นบ่ อันนี้คือสาบ้านสวนเฮาเนาะ คอกหมู คอกไก่ คอกกบเฮาที่เฮาเลี้ยงไว้พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งเดือนนี้เห็ดก็ยังออกอยู่พี่น้อง เห็ดไข่เด้พี่น้อง เห็ดไข่ มาเบิ่งแหน่ ยังออกอยู่ค่ะ พี่น้องเอ้ย ออกไปเบิดซุหม่องซุบ่อน แต่ละมื้อคุณสมบัติต้องย่างให้ทั่ว คันย่างบ่ทั่วเห็ดพวกนี้เพิ่นก็สิเป็นเชื้อต่อไปเนาะ แต่ว่าคันเฮามีเวลาเฮาก็ย่างค่ะทุกคน แต่ละดอกแต่สองสามดอกก็พอป่นแม่นบ่พี่น้อง เห็ดอีหยังพี่น้อง อันนี้เห็ดดินบ่ ได้เห็ดไข่มาจากพุ้นแล้ว มาเก็บเห็ดดินอีกพี่น้อง เห็ดออกไปเบิดสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิออกไป อันนี้คือเดิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ออกดุ คุณสมบัติก็เลยมาย่างเบิ่ง คิดว่าเพิ่นสิออก ก็ออกอีหลีค่ะทุกคน ออกเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าฝนสิเบิด มื้อวานนี้ฝนก็ตกพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งฮังต่อ โซนนี้เมื่อกี้เก็บเห็ดไข่เห็ดดินมาจากฝั่งนี้ อันนี้ต้นผักหวานเด้อพี่น้อง ต้นผักหวานที่เฮานั่นไว้ แล้วก็มาเบิ่งฮังต่อพี่น้อง ฮังต่อคุณสมบัติว่าสิเอาไวๆ นี่ล่ะ แต่ยังบ่ทันได้เอาพี่น้อง ใหญ่ขึ้นไวเบิ่งแหน่ ใหญ่บ่คะ แม่เพิ่นบินเข้าบินออก เข้าก็อันตรายเนาะ ต่ำพร้อมพี่น้อง เฮาบ่กล้าที่จะให้คนงานตัดหญ้าหม่องนี้ เห็นบ่ ห่างกันบ่ไกลเด้ เฮาตัดหญ้าอยู่แล้ว ก็เลยว่าจ่งไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเอาก่อน แม่มันใหญ่ไวพี่น้อง เป็นก่อนจักประมาณเดือนกว่าๆ บ่หรือ 2 เดือนนี่พี่น้อง ฮังใหญ่แล้ว เบิ่งแม่เพิ่นแหน่ อันตรายนั่นเนาะ เดี๋ยวบ่โดนกะนั่นดอกพี่น้อง อันนี้คือต้นดู่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ต้นดู่ใหญ่ ต้นจิกน้อยที่ฮังต่อเพิ่นอยู่นะคะ มาเบิ่งหลังคอกไก่พี่น้อง คอกไก่แต่ไก่บ่นอนเด้พี่น้อง เฮ็ดคอกให้ไก่ ไก่บ่นอน เห็ดค่ะ เห็ดไข่ยังออกเด้พี่น้อง อันนี้จนมุ่นไปแล้วไก่เขี่ย ดอกนี้ยังอยู่ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งใหม่ คุณสมบัติบ่ค่อยได้ย่างเข้ามาฝั่งนี้นะคะ ลองย่างบ่จั่งใด เพราะว่าออกดุค่ะ นี่ล่ะคุณสมบัติมีเวลาก็เลยย่างให้มันทั่ว ต้นผักหวานค่ะพี่น้อง ต้นผักหวานนะคะ ผักหวานป่าเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกแล้วก็ติดนะคะ ใกล้ต้น <laughs> ใกล้ฮังต่อพี่น้อง ใกล้ฮังต่อเนาะ อันนี้คือเอามาเบิ่งด้านหลังเฮานะ ด้านหลังคอกไก่พี่น้อง ด้านหลังคอกไก่ อันนี้มีจอมโพน มีฮังต่อ เบิ่งไป อันนี้คือบ้านเฮา หน้าบ้านเฮา เบิ่งพี่น้อง อีน้องเหมียวก็มานำก้น เห็ดเฮามันอยากออกแฮง อ้าว เก็บไปก่อน ดอกตูมพี่น้อง เก็บไปก่อน เบิ่งอีน้องเหมียว อีน้องเหมียว มานำทุกหม่องเลย ไปหาเห็ดไปไสก็ไปนำนะคะ ความสมบูรณ์ของบ้านเฮาออกได้ทุกหม่องเห็ด พามาเบิ่งอันหนึ่งพี่น้อง อันนี้ต้นลำไย ต้นลำไยอยู่ใต้ต้นจิกใหญ่ แล้วก็มีต้นน้ำเกี้ยง อยู่นำกันนี่มีสามสี่อย่าง มีต้นแดง พี่น้องเห็นต้นแดงกับคุณสมบัติบ่นะ อันนี้คือต้นจิกพี่น้อง อันนี้คือต้นจิก อันนี้คือต้นแดงนะคะ แล้วก็ต้นน้ำเกี้ยงพี่น้อง แม่นบ่ แม่นต้นน้ำเกี้ยงบ่ ต้นไม้ใหญ่เนาะ มาเบิ่งต้นอันนี้ บัดนี้อยากให้มาเบิ่งต้นลำไยพี่น้อง ต้นลำไยคุณสมบัติ แต่ว่าใต้ต้นลำไยคือหยัง <laughs> ต้นผักหวาน ตั้งแต่เฮาซื้อมาสรุปแล้วนี่ ผักหวานบ่ใหญ่ แต่ว่าต้นลำไยใหญ่พี่น้องเนาะ อันนี้คือเอามาให้เบิ่งต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าบ้านสวนเฮา เบิ่งน้องเหมียว เบิ่งน้องเหมียว ย่างนำก้นเฮา บักนาวพี่น้อง บักนาวบ้านสวนเฮา หลายต้นอยู่ค่ะ ดกอยู่นะคะ เอาให้เบิ่งว่า